สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้ ครับสวัสดีครับมื้อนี้ มากินก๋วยเตี๋ยวครับมื้อนี้ มากินก๋วยเตี๋ยว อุดหนุนก๋วยเตี๋ยวบรรษาร้านใหม่นี่ครับนี่ร้านนี้ เป็นร้านที่แบบ <coughs> เปิดอยู่ฝั่งทางท้ายบ้านครับนี่ ทางฝั่งทางท้ายบ้านเลยทางไปบ้านกุกซีอยู่ในบรรษาครับ ตำบลคลองขามเขตอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์บ้านผมก๋วยเตี๋ยว กับโอ้เจ้ามีจักร้านนะแต่ว่าร้านเนี่ยผมเนี่ยกินร้านที่สองเนี่ยครับเนี่ยบรรษา ตะกี้ผมไปกินร้านฟังทั้งคุณครับก๋วยเตี๋ยวไก่ก็มีไก่มีหมูกันแต่ก็แซ่บครับก๋วยเตี๋ยวบ้านนี่ก็บ่ผิดหวังนี่อีกร้านหนึง ว่าท่านเนี่ยมากินอยู่มาลองซื้อกินเบิ่งครับนี่ มันจะมีก๋วยเตี๋ยวแบบต้มยำก็มีครับ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำแบบก๋วยเตี๋ยวพวกเย็นตาโฟนี่นะครับ บรรยากาศเพิ่นเปิด มีหน้า บ้านเพิ่นนะอยู่ข้างๆเฮียนเพิ่นเปิดในบริเวณเฮียนเพิ่นเลยครับนี่ บรรษา ก็ประมาณ ก็เป็นบ้านที่ใหญ่เด้ครับ มีเส้น มาเบิ่งเส้นเพิ่นครับ เส้นมาม่าเส้น เส้นมาม่าไม่ค้าว่าถ่ายเลยว่าซั่นเพิ่นว่าเส้นมาม่าเส้น แบบอันนี้ส่วนมากมันเป็นก๋วยเตี๋ยวแบบชนิดที่ว่า
ค่ะค่ะค่ะ
คุณย่าเฮ็ดแบบเป็นต้มยำหรือแบบธรรมดานำครับ
ค่ะเขาสั่งมาม่าน้ำตก
โอ้ครับ
อ่าค่ะ
เพิ่นว่ามาม่าน้ำตกโอ้มีมาม่าน้ำตกด้วย
มาม่าน้ำตกค่ะ
แล้วก็มีแบบ ชนิดที่แบบ
เย็นตาโฟ
เท่านี้แบบน้ำใสก็มีใช่ไหมคุณยาย
ค่ะเย็นตาโฟไงคะ
อ๋อเย็นตาโฟนี่แหละครับ
ค่ะ
แต่ว่าส่วนมากอะไรขายดีกันครับ
อันนี้ทั้งสองอย่าง
ใจ อ๋อที่ นึกว่าส่วนมากคนจะกินเย็นตาโฟ
เย็นตาโฟคนก็นิยม
เลยครับ
แล้วก็น้ำตกหมูคนก็นิยม
นอกเหนือจากนี้นะครับยายก็จะเขาจะทำผัดกะเพราขายด้วยนะท่านผู้ชม
กะเพราหมูกรอบกะเพราหมูสับ
ครับกะเพราหมูกรอบกะเพราหมูสับนะครับ
ค่ะ
เนี่ยที่แกทำขายวันนั้นก็ ผมมากินวันนั้นนี่เคยมากินครั้งหนึ่ง ร้านเขาแนะนำมาร้านฝั่งด้านโน้น
มีเม็ดใส่น้ำมาแทนข้าวมาก
แต่ว่าผัดกะเพราแกอร่อยมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ถ้าสั่งเผ็ดก็เผ็ดได้นะครับ นี่มาดูผัดกะเพราแก
ค่ะ
อันนี้เป็น
30 บาทค่ะ
อ๋ออันนี้ราคา30 บาทย่อมเยาอยู่นะครับเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเป็นในอำเภอนี่แพงกว่านี้นะท่านผู้ชม
แพงกว่านี้ค่ะ
ในอำเภอยางตลาดนี่เขาขายกัน ราคาเนี่ย
บ้านเราก็ขาย
45 50ครับ
ค่ะ
แต่ก่อนนี้มันขาย30เขาขายยายทุกวันนี้มันปรับแล้วนะในอำเภอยางตลาด
เหรอคะ
มันขึ้น40อยู่
อ๋อ อันนี้เดี๋ยวเราปีหน้าก่อนจะขึ้น35
อ๋อแล้วครับ
ให้พ้นปีนี้ไปก่อนปี 67ไปก่อน68ขึ้น35
นะครับ ครับ อ๋อใช่ไหมยายอ๋อ
เอาไว้ เป็นสุกชิ้นเดียวเหรอ คอยดูอาจารย์มาใส่ไง
ดูครับว่าเครื่องปรุงมันครับ
เดี๋ยว น้ำตกเส้น
อันนี้เป็นเน้นลูกชิ้นอะไรยายเนี่ย
ลูกชิ้นหมูค่ะลูกชิ้นหมูวันนี้ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตก
ของลูกชิ้นหมู อ๋อจะมีเป็นลูกชิ้นหมูเลยแต่ว่า
น้ำตกเส้นเล็ก
เดี๋ยวนะครับว่าผมจะสั่งเส้นอะไร <coughs> ทีนี้ถือว่าพวกลูกชิ้นเนี่ยสิบ่มีบ่ยายมีแต่หมู มีแต่หมูอย่างเดียว นะครับ ว่าลูกชิ้นเนี่ยเพิ่นอาจจะบ่มีนะครับ
เลือกอยู่นี่ไงนะแพร มีกุ้งมีปลาหมึกด้วยนะ แต่ไม่มีเวลาทำ
มาดูวิธีการทำก๋วยเตี๋ยวครับ
ค่ะนี่ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกนะคะ
ครับ อ๋อก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตก
ค่ะ
อันนี้ใส่ถ้วยให้ผมกินที่นี่ได้ไหมยาย
โอ้ย ถ่ายวิดีโอแล้วมาหกดูดิ โอ้ตาย
อ๋อ
ดูดิมันตะแคง
อ๋อเหรอยาย
ค่ะ
โอ้โห
ขอโทษ
ถือว่าเป็นแบบตลก
ดูดิ
อ๋อครับผม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ นั่นไงที่ผิว
นี่ครับ วิธีการเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเพิ่น
เดี๋ยวนะรอเดี๋ยวแป๊บนึงเย็นตาโฟเสร็จแล้วแต่ว่าหมูกำลังทอดสุกแล้วล่ะ เดี๋ยวยายทำให้ เขาจะกินกะเพราหมูกรอบ เด็ดดีค่ะ
ผักใส่ผักใส่ผักเนี่ยครับใส่ผัก
ใส่สามอย่างเลยนะอร่อยนะคะถั่วงอกผักบุ้งกะหล่ำ
ใช่
มันเป็นน้ำตกไง
ครับผม
ใส่น้ำเลยไหมใส่เลยเนาะ
อ๋อผมเอาใส่ถ้วยกินนี่นะยาย
ค่ะค่ะได้
แล้วก็ผมน่ะเอาเส้นเล็ก
ค่ะ
เส้นเล็ก
น้าแพนเดี๋ยวเอาน้ำซุปก่อนค่ะ น้ำซุปไปกินกับข้าว กะเพรา ปรุงเลยไหมคะ ปรุงเลยก็ได้ พ่อเอาโค้มาให้หน่อย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาเครื่องปรุงจัดอีกชุดนึง ซื้อมาจากตลาด
ไม่ซื้อน้ำหนู
นี่ นี่ค่ะน้าแพน
บ้านหนู
เดี๋ยวนะหนูก็มียายก่อน
อยู่บ้านหนูมีลูก
ครับ
เหรอ
คุณยายครับคุณยายแกนั้นก็จะเป็นคนที่เกิดอยู่จังหวัดอุทัยธานีเนาะใช่ไหมยาย
ไม่ใช่ค่ะสมุทรสาคร
โอ้สมุทรสาครโอ้โหพูดผิดไป <laughs> นะครับ
บ้านเกิดของฉันพ่อแม่อยู่อยุธยา
อ๋อ
ฉันมาทำงานที่สมุทรสาครมาเจอสามีที่สมุทรสาครค่ะ
อ๋อ อ๋อทีนี้ สามียายอยู่บ้านนี้ก็เลยได้มาอยู่ที่นี่
ค่ะ
อ๋อ
เกษียณแล้วก็เลยมาอยู่ที่กัน
อ๋อเหรอครับ
ค่ะน้าแพนได้แล้วค่ะ60 บาท เตี๋ยวปรุงแล้วเหรอคะ นี่นั่นนะ
ถ้าเป็นช่วงเที่ยงคนจะเข้ามากินอยู่นะครับท่านผู้ชม เข้ามาอุดหนุนยาย
ห้องรับให้น้าแพนที
ของ
เดี๋ยว
ครับผม
เอามีดต้มให้หน่อย
ของผมก็จะเป็นน้ำใสนะยาย
เอาน้ำใสไม่ใส่เลือดนะคะ
ไม่ใส่เลือดครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวหนูขอให้ทำอันนี้ให้น้องเขาก่อนมาเขาสั่งกะเพราหมูกรอบ
ครับ
ช่วยเหลือตัวเองหน่อย
อ๋อเลยครับอ๋อ
ค่ะเส้นเดียวนะ
ไอ้ที่เขาขายตามตลาดพันเดียวกันไหมยาย
เนี่ยอันนี้เก็บไว้แล้วยังไม่ได้ขายเลยค่ะ
อ๋อ
เปรี้ยวๆมันออกเปรี้ยวๆหวานๆหน่อย
อ๋อ
อร่อยค่ะ
อ๋อ
พรุ่งนี้เก็บแล้วจะไม่มีเวลาใส่ถุงขาย
แต่มันไม่แมงไม่มีหนอนไปกินใช่ไหมยาย
มีเป็นนิดๆหน่อยค่ะ
ครับอ๋อนี่ครับต้นมะทันครับเขาเรียกต้นบักทัน เพิ่นครับ ห่างนี่เป็นแปลงพักเพิ่นเนี่ยใบกะเพราโหดหลายเลย ครับ ขางเฮี้ยนเพิ่นครับ เนี่ยต้นบักทันครับเนี่ย ต้นบักทันโคตรดกเลยบักทันไงเพิ่นเก็บไปขายเลย
หนู
สุดยอดเลย
วุ้นเส้นเย็นตาโฟใช่ไหมคะแต่วุ้นเส้นมันน้อยเอาผสมได้ไหม
บักทัน ดกมากๆเลยบักทันพันใหญ่ครับนะ โอ้เป็นธรรมดาเลย บักทันพันใหญ่ โอ้ ดกเต็มต้นเลย เยอะ มันว่าเพิ่นเก็บไปขายอยู่ครับผม เก็บไปขายอยู่ แต่ก็บ่ค่อยแม่งนะครับผม เพิ่นว่า หลาย ครับ โอ้เต็มเลย เยอะมากๆยอดนี่จะแปลงผักแถวนี้ครับ ขางเฮียนเพิ่นผักเฮียนผักกวางตุ้ง ผักกวางตุ้ง ต้นตะไคร้ทั้งต้นมันเราปลูกไว้กินครับ เศรษฐกิจพอเพียง อ๋อราคาหมูกรอบนี้
35ค่ะ
35
ไข่ดาวด้วย 40 บาท
อ๋ออันนี้หมูกรอบนะท่านผู้ชมครับนี่
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ถือว่าขายถูกมาก
บ้านเราก็ต้องขายอย่างนี้
ครับบ้านเราต้องขายอย่างนี้
แรงกว่านี้ก็ไม่มีตังค์กัน
ใช่เพราะขายเท่ากับว่าขายเด็กนักเรียนด้วย
ใช่ ใช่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 
เออ
อันนี้ตักกุ้งออกก่อน รอน้ำมันดำ ของไม่ดีก็ไม่อยากให้ลูกค้ากิน
ครับ
ลวกแล้วต้องใส่น้ำเลย
ครับผม
ไม่ดำ
อ๋อ
มีสโคปกุ้งดำน่าเกลียด
ครับผม
เสียลูกค้า น้องเขาสั่งแล้วลวกไว้ไงเ
ครับ
ขารอกะเพราหมูกรอบ
ครับ
เอาหมี่ผสมเนาะลูก ใส่
ส่วนมากก็จะติดใจพวกก๋วยเตี๋ยวน้ำตกครับ
ค่ะ
แสดงว่าก๋วยเตี๋ยวน้ำตกร้านยายนี่ขายดีกว่าน้ำใสใช่ไหมครับ
ค่ะ บ้านคนนิยมน้ำตกเพราะคนที่บ้านเองก็ชอบกินแบบน้ำข้นๆน้ำตกอะไรอย่างเงี้ยใส่เลือดอะค่ะ
อ๋อ ครับผมอืม
แต่เย็นตาโฟก็ขายดีนะคะ
ครับผม
แต่เขาคนไม่ชอบกินน้ำใสกันชอบกินน้ำตกกัน
ครับอ๋อ
อันนี้ลูกชิ้นปลานะคะ
ครับ
อันนี้น้ำซอสเย็นตาโฟค่ะ
อ๋อ
รสหน่อยนึง อุ้ย เป็นไข่ค่ะ ก็มีลวกปลาหมึกกับกุ้ง
แต่ก่อนนี้เคยขายมาก่อนหรือเปล่าครับพูด
ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ
ปลาหมึกแล้วก็เลือด เคยขายกับแม่ในกรุงเทพค่ะ
ขอเคยขายอยู่นะครับท่านผู้ชมครับเหมือนที่คุณป้าเขาพูดนะครับคุณป้าก็เคยขายมาก่อนนะครับ แล้วก็ มีประสบการณ์มาแล้วค่อยมาขายอยู่นี่
ค่ะ
<laughs> นะครับ
มาทำขายอยู่นี่เพราะว่าเมื่อก่อนนี้ขายกับแม่อยู่ที่ราชบุรณะ
อ๋อ อืม
แล้วก็เลยมาอยู่นี่เกษียณก็เลยมาขายที่นี่
ครับผม
เมื่อก่อนที่ขายก๋วยเตี๋ยวเป็ดด้วยนะคะ
ครับผม
มีก๋วยเตี๋ยวเป็ดแต่ที่นี่มันเป็ดไม่ค่อยมีเท่าไหร่
อืม
แต่คนนิยมเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูกันเยอะ มีเลือดหมูปลาหมึกแล้วก็แมงกะพรุนค่ะ
ครับผม อ๋อ
หนูใส่น้ำอะไรหรือเปล่าคะ หนู ค่ะ เลือดมันหอม เออวาง ทานนี่เหรอคะใส่ชามทานนี่เหรอคะ
ผมเหรอใช่ใส่ถ้วยทานนี่
เอาค่ะหนูได้แล้วค่ะ รอนานเลย มาแล้วยังไม่ได้ไม่ปรุงไม่ปรุงเหรอคะเครื่องปรุงมันจะหักไหม ไม่ปรุงอยู่บ้าน เอาซอสเลยใส่เลยค่ะพริกเผาเดียวน้ำส้มกับพริกป่นเอาตรงนู้นเดี๋ยวเอาซอสค่ะ
แม่ค้ายังไม่ทานข้าวเช้า
พอหยุดไป2 วันไงลูกค้าเลย
อืม
เอาน้ำซุปยังเลย
ขายของแต่เมื่อเช้านี่ยังไม่กินข้าวเช้าเลยยาย
ยังค่ะ
โอ้โห
ไม่มีเวลากินไง
โอ้โห
แต่ก็กินขนมเนี่ยดูสิกินนะวางไว้นะ
อ๋อเลยครับอ๋อ
ยังไม่กินได้2 คำลูกค้ามา
อ๋อครับ อันนั้นคุณตาเขาทำทอดไอ้หมูกรอบเลยนะ
ค่ะ
อ๋อ
ข้าวหมูกรอบ
ข้าวหมูกรอบโอ้ทอดหมูกรอบ การทอดหมูกรอบคุณตาเหรอครับ คุณตาเฮ็ดยังครับทอดหมูกรอบบ่
ทอดหมูกรอบ
โอ้โหตี โอ้ทอดหมูกรอบ
มันก็จมอยู่ตอนนี้
อ๋อตี โอ้
ลูกค้าทอดค่ะ
ขอทานเนาะ
ทอดให้เพิ่นเวลาอยู่ก็ซอยเพิ่น
ครับ
65 บาทค่ะ
ครับผม ผมไม่ใส่เลือดนะยาย
ไม่ใส่
ไม่ใส่เลือดเอาน้ำใส่
ค่ะ
เดี๋ยวเที่ยวรุนก่อนไอต่อไปจะลองกินเย็นตาโฟดู
ค่ะได้
<coughs> เที่ยวนี้ลองกินน้ำใสดูก่อน
ได้ค่ะ ร้านนั้นเขาก็ขายดีนะคะร้านแม่ยายอ่ะที่ไปนะ
อ๋อ อ๋อแล้วครับ
คนเยอะหรือเปล่าคะวันนี้
ไอ้ตัวร้านไอ้นั่นนะครับ
ค่ะร้านที่ผ่านเข้ามา
โอ้ยไอ้ร้านทางด้านนู้นผมขี่รถผ่านมันก็มีคนซื้ออยู่นะน่าจะมีอ่ะพวกวัยรุ่นเขาก็นั่ง
ตรงร้านไม่ใช่ โรงเรียน
ร้านหน้าโรงเรียนนะคะ ร้านตาสมเด็จน่ะน้องชายเขา
ครับ อ๋อ
น้องชายลุงเขา
ครับผม
ต้องหมู มันมาเมื่อยมันมีแต่ผู้เฒ่ามีคนซอย
อืม นี่อ่ะครับ ดู โอ้โห
มากินไหมคะ
น่ากินครับยาย
30ค่ะ
อื้อหือ
เดี๋ยวจะเอานี่ไปล้างหน่อยผักชีต้นหอม
ครับผม
เลือดมันหลดใส่ไม่เป็นไรนะคะนิดหน่อยนะคะ
ครับผมครับ
นี่จะหั่นใหม่ยังไม่รู้เลย
อ๋อเหรอครับยาย
อันนี้ดูเลยค่ะ
อ่ะ
เจ้าเชื่อแล้ว
อ๋ออันนี้น้ำใสไหมยาย
ค่ะน้ำใสไม่ใส่
อ๋ออันนี้น้ำจะเป็นลักษณะสีอย่างนี้ครับโอ้โห
ค่ะ น่ากินไหม
น่ากินยาย <laughs> ครับผมนี่แหละ
ใจหน่อยค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ครับผมอ๋อ
เรียบร้อย
ครับผมครับ
นั่งเลยค่ะ
ครับผม เอาละครับ
นี่นะคะนั่งตรงนี้นะคะมันจะได้ไม่ร้อน
ครับผม
เป็นไหน
เลือดมันชีหล่นหกใส่เนี่ย เลือดมันหกใส่นี่ที่ทำไมไม่รู้ ไม้มันไม่เท่ากันไงเลยเผลอตัว
อืม นี่ครับ กระปุกพริก ป่น สักช้อนหนึ่งสองช้อน ครับ ไป
อันนี้กรุงเทพก็ดูใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวจะบอกให้ลูกชายดู
ใช่ครับดูอยู่ ดูเยอะเลยยาย กรุงเทพ กรุงเทพไปดูเยอะเลย
ค่ะ
คนกรุงเทพอะ
ขอบคุณมากนะคะ
ครับผม มาถ่ายที่ร้านยายเรื่อยๆแหละเวลาผมหิวก็มาอยู่เหมือนเดิม ต่อไปผมก็มาซื้อเย็นตาโฟดู
ค่ะแล้วค่ะ
ผมกินแต่ร้านฝั่งด้านโน้นผมก็เบื่อ ก็ลองเปลี่ยนร้านใหม่ดูนะยาย
ค่ะ
ก็เลยลองมา
อ้าวหนูก็เคยมาหายายสองครั้งแล้วไม่ใช่เหรอ
น่าจะใช่ผมก็เคยมาแต่ก่อนนี้ผมมากินผัดกะเพรา
ใช่ใช่ ที่ยายไล่มานี่ใช่ไหม
อะไรนะครับ
ที่เขาไล่มากินร้านยายใช่ไหม
มันร้านนั้นไม่เปิดนี่ครับเพราะว่า
เขายังไม่เสร็จเขาบอกมีคนมาไหมบอกมีเขามากินเขาบอกว่าน้องยังทำไม่เสร็จเลยไล่ไปร้านป้า
เขา เขาหง อืม อร่อยมากยังไม่ปรุงน้ำปลานะครับเนี่ย เดี๋ยวปรุงน้ำปลาใส่นิดนึง อืม ครับผม อ่า ดีกว่า แซ่บครับ อืม
ไงคะอร่อยไหม
อร่อยยายใช้ได้อยู่
ค่ะ
อือหือ ร้านยายเขาจะเน้นผักกะหล่ำปีด้วยนะ
ค่ะ
ใส่ผักกะหล่ำด้วย
อร่อยเป็นหวานนะคะ แต่กระหล่ำหวาน
ใช่ครับ ได้เยอะด้วยครับคุ้มมาก ราคาเนี้ย ราคา30 บาทนี่คุ้มมากครับ ถือว่าคุ้มค่าครับเพราะราคาพอแพงครับสไตล์บ้านนอก ได้หลายความครับ อืม
ที่เราขายทั้งกรุงเทพกับพวกรถเมล์พวกรถแท็กซี่ เราเป็นแถวเข้ามากิน พอบ่าย3 โมงกับเบิดแล้วก็ที่แล้ว
พ่อเก็บเก็บ รถเมล์สาย37อะค่ะ กับรถ10 ล้อ10เวลาฉันขายอะ
ครับ อ๋อนะครับ
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดผัดกะเพราเป็ด
อ๋อ
แต่ขายดีช่วงเฉพาะ10 โมงนะพอรถไม่10เวลาก็
ครับผม
เขาก็ไปกันหมดแล้ว
อืม
อันนี้ก็จะขายพวกชาวบ้าน
ครับ
กับพวกรถเมล์สาย37กิน
ครับผม
เดี๋ยววางสะพานแขวนนั่นแหละ ติดกับสะพานแขวน
ครับผม
ที่ไปขายว่าพากันขายตะกี้ เอาว่าคนนี้ก็ทำงานอยู่นะ
อืม
ทางด่วนที่ กรุงเทพค่ะ
ครับผม
เออมาลูกค้า
ทางด่วน ที่ธนาคารกสิกรน่ะ
ลูกค้า
ฉันขายตรงนั้นนะคะ
โอ้
ข้างกิจกรนี่
เป็ดวันหนึ่ง4 ตัว
ครับโอ้โห
แล้วก็ขายก๋วยเตี๋ยวหมูเย็นตาโฟ3
ครับ
วัน
ครับผม
ก๋วยเตี๋ยวเป็ด3 วัน
ครับ
แล้วก็ก๋วยจั๊บวันหนึ่งวันอาทิตย์
โอ้โห
อะไรหนู
เอาผักกะเพรา
เอาอะไรหมูสับหมูกรอบ
เอาหมูสับ
โอเค ไม่เผ็ดเท่าไหร่นะลูกเนาะ พ่อหอมใหญ่ให้หัวดิ หอมใหญ่หมด เราจะทำลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆ โยนทิ้งไว้ พ่อหมูกรอบเสร็จยัง
เสร็จแล้ว
เอานั่นไปเอาน้ำมันลงมา
โอ้ยทอดไหม
เอาผักบุ้งมาให้หน่อย
บุ้ง
เอามากำมือนึงผักบุ้งหมด เดี๋ยวฉันจัดการเอง ออกมา ข้าวบ้านเรามีไม่หมดข้าวที่นา นึ่งเอาแล้วนี่
ในยะในยะ
ว่า ไม่หาว่าสกปรกข้าวเม็ดเยอะ
ไม่ใช่เกิดหรอก
เนี่ยมัน
ไปกิน
ไม่ยากเดี๋ยว
ขาดว่าจะมากินแต่โดนแล้วเราไม่ได้มาจะเครือ บอกว่า ได้มาได้ผ่านเลย
อ่า
น้ำซุปไหน
ขายถึงวันที่1นะ วันที่2หยุดไปทำของให้น้อย
น้อย
น้อยขายผักอ่ะ
มัน
เขาทำบุญบ้านเขาทำบุญบ้าน
ทำบุญบ้าน
เขาทำมาแล้วปีหนึ่ง
เออ
เขาจะทำให้ครบ3 ปี
มันก็ต้องครบ3 ปีดีแล้ว
แล้วก็ หยุดวันที่2วันที่1ขายอยู่ ได้แล้วลูก
แจ๋วมาก กินไก่หมดแล้วครับ
ร้อน
เสียบไปเว้ย ที่ได้สดถ้วยนะ
ไปไหนพัฒนาด้วยไปไหน
ใส่ได้ครับแซ่บอยู่
ใช่
จ้าเขาขาประจำใช่ไหมนี่
ขายอาหาร
อันนี้ทุกวัน
เหมาเลยว่ะ
เขากินทุกวันไม่เย็นตาโฟว่าก๋วยเตี๋ยว เยอะทุกวัน